สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบนะจ๊ะอ้าวไฟแดงจริงๆนะจ๊ะหลานลูกสาวจาก In2 Thai in เมืองแคนนะจ๊ะออสเตรเลียจ้ะ
จ้าลูกจริงๆแดง
ลุกนี่นะจ๊ะใส่น้ำผัดลงไปจ้าน้ำตาลนิดหน่อยนี่เสิร์ฟนี่กี่เสิร์ฟคะเนี่ยตายแล้วค่ะคิดว่าให้ฟรีซะอีกค่ะให้เยอะมากเลยจ้าแซ่บมากๆเลยจ้าอันนี้ให้ฝรั่งกินนะจ้าไม่ใช่คนไทยค่ะรสชาติต้องออกฝรั่งนิดนึงแต่ก็รักษาความเป็นไทยนะคะ
แต่มีรสไทยอยู่นะผักบุ้ง
มีรสไทยจ้า
เป็นนะ
นี่คิดว่าให้กินฟรีนะคะเนี่ยให้เยอะมากเลยจ้าดูสิเพื่อนๆหมูกรอบก็กรอบมากค่ะร้านนี้จ้า
ใช่ทำเอง
ทำเองด้วยหมูกรอบเยอะมากจ้าแซ่บๆน่ากินมากดูสิเห็นไหมโรยด้วยพริกไทยนิดหน่อยกระเทียมเจียวโรยจ้า
น้องทรายเสิร์ฟครับ
สวัสดีจ้า